ย้ายออกจากช่องเจ็ดแล้วปังจริงเปล่าไปฟังกัน
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมันอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะขออนุญาตนะครับผมย้อนไปพูดถึงว่าในปีนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบ นะครับมีนักแสดงค่ายละครหรือรายการไหนนะครับผมที่ออกจากทางช่องเจ็ดสีกันบ้างซึ่งเราก็คงจะเคยได้ยินข่าวกันมาบ้างแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอหยิบยกทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมมาย้อนพูดในคลิปนี้หน่อยละกันเพราะว่านี่ก็ถือว่าใกล้จะครึ่งปีกันแล้วนะครับเราจะมาดูกันว่าพวกเขาเนี่ยหลังจากออกจากช่องเจ็ดสีแล้วนะครับผมเขาเป็นยังไงกันบ้างเปี้ยงปังกันจริงหรือเปล่าเดี๋ยวก็จะมีคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับผมถามผมว่าเอ๊ะทำไมอ่ะต้องพูดถึงแต่ช่องเจ็ดเนี่ยที่หมดสัญญาที่ออกจากช่องอ่ะทำไมไม่พูดถึงช่องอื่นบ้างอ่ะช่องอื่นก็มีเอาจริงๆนะช่องอื่นอ่ะมีจริงๆแต่ว่าผมก็ไม่รู้ทำไมนะครับผมผมก็ทำตามเขามาเหมือนกันคือนักข่าวเนี่ยจะชอบเล่นข่าวของดาราช่องเจ็ดข่าวของค่ายช่องเจ็ดมากที่ออกจากช่องเจ็ดเนี่ยแล้วก็เป็นข่าวคึกโครมมีการแถลงคงแถลงข่าวมีการที่นักข่าวเนี่ยตามข่าวแต่กับดาราช่องอื่นนะครับผมที่หมดสัญญาคือออกไปแบบเงียบๆเราแทบจะไม่รู้เลยหรือบางทีเนี่ยไปโผล่เล่นละครให้กับอีกช่องหนึ่งเราถึงจะรู้ว่าหมดสัญญาแล้วหรือบางคนเนี่ยที่เข้ามาคอมเมนต์ตามคลิปที่ผมเนี่ยได้ทำคลิปไว้ตามที่ดาราเนี่ยหมดสัญญาเขาก็บอกว่าไม่เห็นจะรู้จักเลยดาราคนนี้มารู้จักตอนที่ออกจากช่องนี่แหละเพิ่งมารู้จักว่าเขาเนี่ยเป็นนางเอกหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับข่าวดาราช่องเจ็ดเนี่ยที่ย้ายออกจากช่องเนี่ยสื่อเนี่ยให้ความสนใจกันมากนะครับผมไม่ว่าจะดังหรือไม่ดังนะครับผมเขาก็เล่นกันเพราะว่าข่าวมันขายได้นั่นเองนะก็ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับผมก็คิดซะว่ามันเป็น business ละกันนะครับถ้าไม่ถูกใจใครก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ละกันอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นตั้งแต่ต้นปีกันเลยดีกว่านะครับผมต้นปีนะครับคนแรกเลยที่ออกจากทางช่องเจ็ดสีนะครับผมนั่นก็คือตูนพิมพ์ปวีนะครับตูนพิมพ์ปวีเนี่ยก่อนที่เธอเนี่ยจะหมดสัญญานะครับเธอได้ทิ้งท้ายละครเรื่องล่าสุดเลยนะครับเรื่องก็คือเรื่องวิมานมนตรานั่นเองวิมานมนตรานะครับเธอเนี่ยได้ประกบคู่กับบิ๊กเอ็มกิตติฤทธิ์ในขณะที่ละครเนี่ยกำลัง on air อยู่เลยนะครับและเธอเนี่ยก็มีภาพหลุดจริงๆไม่ได้หลุดหรอกจริงๆเป็นภาพที่ fitting อย่างตั้งใจเลยนะครับผมภาพ fitting เนี่ยมันออกมาให้เราเนี่ยได้เห็นกันในช่วงที่ละครเนี่ยกำลัง on อยู่เลยซึ่งก็เลยเป็นกระแสที่ทำให้คนเนี่ยถามว่าเอ๊ะละครยัง on อยู่เลยทำไมล่ะอยู่ดีถึงโดดไปเล่นละครให้กับทางช่องสามและคือการเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับทางช่องสามเลยนะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าหมดสัญญาเนี่ยไปพักหนึ่งแล้วและไม่ได้ต่อสัญญาและละครเนี่ยเพิ่งมา on air นัดที่หลังนะครับที่เธอเนี่ยหมดสัญญาแล้วและเธอก็เลยไปเซ็นสัญญากับทางช่องสามและภาพ fitting เนี่ยมันออกมาพอดีคือไม่ได้หมดสัญญาปุ๊บไปต่อปั๊บคือมันมีระยะเวลาที่เว้นห่างอยู่นะครับ และที่ออกจากทางช่องเจ็ดเนี่ยด้วยความที่อายุเนี่ยมากขึ้นอยากเล่นบทที่ท้าทายมากขึ้นนะครับไปเล่นกับทางช่องสามนะครับผมละครเรื่องที่ fitting กันนะครับผมก็เป็นละครรีเมคจากทางช่องเจ็ดสีนั่นก็คือเรื่องพระจันทร์ลายพยัคฆ์นะครับที่ใช้ชื่อใหม่ในเรื่องเกมล่าทรชนมารับบทบาทที่พี่ยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่มนะครับผมเคยรับไว้นะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นภาคเก่าก็คือปานเดือนนะครับเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะออกแนวร้ายๆหน่อยถือว่าเป็นตัวร้ายเลยในเรื่องนี้นะครับตูนพิมพ์ปวีอาจจะอยากได้บทท้าทายก็คืออยากเล่นร้ายบ้างจากที่แบบเล่นบู๊หรือเล่นเป็นนางเอกที่หยิมหยิมก็เปลี่ยนไปเล่นร้ายบ้างอะไรอย่างนี้นั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับผมเธอก็อยากจะทำอะไรใหม่ๆด้วยอายุอานามเนี่ยที่มากขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับผมไม่นานนะครับผมในเดือนเดียวกันปลายเดือนมกรานะครับค่ายใหญ่ของทางช่องเจ็ดสีนะครับผมก็ได้มีข่าวออกมาว่าจะย้ายไปอยู่กับทางช่องวันนะค่ายที่จะพูดถึงนะครับผมนั่นก็คือค่ายพอดีคำนั่นเองและเขานะครับผมก็ได้ออกมายืนยันกันจริงๆในวันที่ ยี่สิบเก้า มกรานะครับก็คือตัวของพี่ธงชัยและภรรยานะได้ออกมาพูดถึงเหตุผลนะครับผมที่ย้ายไปทำละครให้กับทางช่องวันก็ให้เหตุผลว่าตัวพี่ธงเนี่ยอยากลองทำอะไรใหม่ๆด้วยตอนนี้นะครับผมเขาได้ทำค่ายที่ทำภาพยนตร์ด้วยนะครับและละครเนี่ยก็จะให้ลูกชายนะครับผมเป็นคนที่จะมาทำแทนเพราะว่าลูกชายเนี่ยทำละครได้ดีกว่าตนนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคนิคหรือด้านอุปกรณ์ต่างๆที่มันดูไฮเทคมากยิ่งขึ้นนะครับและมีอีกหลายอย่างที่พี่ธงชัยนะครับผมเขาอยากทำไม่ว่าจะเป็นด้านละครเวทีหรืออะไรก็ตามแต่ที่บอกว่าทางช่องวันเนี่ยตอบโจทย์กับตัวเองนะครับก็เลยย้ายไปอยู่กับทางช่องวันซึ่งผลงานล่าสุดที่ทิ้งท้ายไว้กับทางช่องเจ็ดสีนะครับผมนั่นก็คือเรื่อง สไป Import นั่นเองและผลงานที่เราจะได้ดูในอนาคตนะครับมีภาพยนตร์เรื่อง Love You โคอีเกิลนะครับ Love You โคอีเกิลเนี่ยเป็นภาคต่อของเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยายีอินเตอร์แต่เอามาทำเป็นในเวอร์ชันภาพยนตร์และละครที่สร้างให้กับทางช่องวันเรื่องแรกเลยนะครับผมนั่นก็คือเรื่องเพลงรักเจ้าพระยานะครับเพลงรักเจ้าพระยานะครับผมได้พระนางเต๋อฉันทวิชช์นะครับมาประกบคู่กับมะปางอลิสานะครับเรื่องนี้เนี่ยออกแนว action comedy นะครับผมแล้วก็เป็นละครเพลงด้วยซึ่งมีภาพ fitting ออกมาให้เราได้เห็นกันนะครับผมช่วงนี้ก็น่าจะหยุดถ่ายทำกันไปก่อนคงได้ดูไม่นานเกินรอนะครับและมีข่าวแว่วว่าผู้กำกับของทางค่ายพอดีคำเนี่ยเปิดเรื่องใหม่แล้วนะครับซึ่งมีการเขียนบทในช่วงโควิด สิบเก้า พระเอกนางเอกเนี่ยยังไม่รู้นะครับผมแต่ละครเรื่องนั้นเนี่ยคือเรื่องพายุทรายมีคนเข้ามาถามว่าพระเอกเนี่ยใช่ชอนจินดาโชติไหมทางผู้กำกับก็บอกว่าไม่ใช่นะครับรอลุ้นนะครับผมว่าเรื่องที่สองของทางค่ายพอดีคำเนี่ยพระนางจะเป็นใครและต่อมาในเดือนมีนาคมนะครับผมก็มีข่าวว่าเวทีประกวด Miss Grand Thailand นะครับไม่ต่อสัญญาหรือมีการยกเลิกสัญญากับทางช่องเจ็ดสีนะครับโดยที่ขอ ออกมาเองนะด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะครับผมต่างๆนานาทางคุณณวัฒน์นะครับผมที่ก่อตั้งรายการมิสแกรนด์ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะทำมากี่ซีซั่นแล้วนะครับผมครั้งนี้เนี่ยเขาออกมาพูดเปิดอกเลยว่าทางผู้บริหารช่องเจ็ดสีนะครับเหมือนทำงานด้วยกันไม่ให้เกียรติกันนะครับผมมีการพูดคุยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางคุณณวัฒน์เนี่ยเชิญมาร่วมประชุมหรือมาร่วมงานมาร่วมอะไรต่างๆเนี่ยไม่เคยมาเลยนะครับแล้วก็ทางคุณณวัฒน์นะครับก็บอกว่าเวลาที่คุยกันเนี่ยเหมือนเขาจะมีอะไรที่ไม่พอใจรายการมิสแกรนด์เนี่ยอยู่ตลอดเวลาและก็มองว่ารายการมิสแกรนด์นะครับผมเป็นแค่ผู้เช่าออกอากาศเท่านั้นนะครับผมซึ่งเรื่องราวต่างๆนานาเนี่ยเราก็ได้ยินจากทางปากคุณณวัฒน์ที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ครับแต่ว่ากับทางผู้บริหารเนี่ยช่องเจ็ดเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าพวกคุณเนี่ยก็ลองคิดกันดูนะครับแล้วก็มีอีกหลายกรณีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเด็กที่ประกวดชนะมิสแกรนด์เนี่ยและวางตัวว่าจะเล่นละครเรื่องนู้นเรื่องนี้แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่เล่นเล่นนะครับผมก็มีให้เราเนี่ยได้ยินกันมาบ้างแต่ก็ต้องยินดีกับนางเอกหรือนางร้ายหลายๆคนที่ผ่านจากเวทีมิสแกรนด์นะครับผมแล้วก็ยังมีละครให้เราได้เห็นกับทางช่องเจ็ดสีอยู่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ได้รับนะครับก็ถือว่าโชคดีไปส่วนรายการมิสแกรนด์เนี่ยจะย้ายไปอยู่กับทางช่องไหนไปออกอากาศกับทางช่องไหนนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอตามชมนะครับและคนล่าสุดเลยนะครับผมที่เพิ่งหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดสีไปและเป็นข่าวใหญ่พอสมควรเพราะว่าแฟนคลับของเขาค่อนข้างเยอะนั่นคือโบเมลดานั่นเองนะครับโบเมลดาเนี่ยเราก็คงได้ดูผลงานของเขาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเรื่องล่าสุดเลยนั่นก็คือเรื่องอินทรีแดงนะครับหลังจากจบเรื่องอินทรีแดงเนี่ยก็มีข่าวออกมาว่าเธอเนี่ยได้ภาพยนตร์หลายเรื่องนะครับแล้วก็หยุดไปถ่ายทำภาพยนตร์ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์ขอหยุดรับละครเนี่ยเป็นเวลาหกเดือนไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์นะครับซึ่งตอนนั้นนะผมในช่วงหกเดือนนั้นน่ะก็เป็นช่วงที่สัญญาของเธอเนี่ยใกล้จะหมดและอยู่ในช่วงว่าเอ๊ะจะต่อหรือไม่ต่อนะและสุดท้ายนะครับผมเมื่อเดือนเมษายนก็มีการล่อนจดหมายสัญญาของโบเมลดาให้พวกเราเนี่ยได้รับรู้กันนะครับสัญญานั้นน่ะได้บอกว่าโบเมลดานะครับหมดสัญญาจะหมดสัญญาโบเมลดานะครับจะสิ้นสุดสัญญากับทางช่องเจ็ดสีนะครับในเดือนพฤษภาคมและจะผันตัวเป็นอิสระนะครับเรายังไม่รู้นะว่าในอนาคตเนี่ยโบเมลดาเนี่ยจะไปเล่นละครให้กับทางช่องไหนก่อนแต่ก็มีข่าวนะครับผมมาถึงสองช่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องสายรุ้งของพี่ชอตนะครับกับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เพราะว่าเรื่องสายรุ้งเนี่ยจากที่พิธีกรช่องวันนะครับผมเขาได้พูดใบ้ออกมาว่าเป็นนางเอกที่ใกล้จะหมดสัญญากับทางช่องเจ็ดสีและไม่มีใครเนี่ยจะหมดสัญญาเลยมีโบเมลดาเนี่ยหมดสัญญาตอนนี้ปังเลยก็เลยเป๊ะเลยอ่ะโบเมลดาหรือเปล่าที่จะไปเล่นเป็นนางเอกสายรุ้งให้กับพี่ชอตนะครับแต่ character ของนางเอกเรื่องสายรุ้งนะครับผมเขาจะต้องเป็นลูกครึ่งไม่รู้ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนบทละครปรับเปลี่ยนบทนวนิยายให้แบบไม่ลูกครึ่งหรือเปล่าโบเนี่ยมีโอกาสที่จะเล่นเรื่องนี้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ลุ้นนะครับส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับผมโบเนี่ยมีข่าวว่าจะได้เล่นซีรีส์ของทางช่องสามเลยเป็นโปรเจกต์ยักษ์ของทางช่องสามเลยนะครับในเรื่องละออจันทร์ละออจันทร์นะครับผมเป็น หนึ่งในซีรีส์ของเรื่องดวงใจเทวพรหมและมีข่าวว่าจะได้ประกบคู่กับพลนวัฒน์นะครับแล้วก็มีกระแสคอมเมนต์กันมามากมายนะครับผมว่าจะใช่โบจริงๆหรอเพราะว่าซีรีส์ชุดนี้นะครับผมเป็นชุดที่จะทำขึ้นมาเนื่องในโอกาส ห้าสิบ ปีของทางช่องสาม ไม่น่าจะเอานักแสดงใหม่นะครับมาเล่นน่าจะเอานักแสดงช่องสามที่อยู่กับช่องสามเนี่ยมานานมากกว่าอันนี้ก็เป็นอีกกระแสหนึ่งที่ว่าเขาบอกว่าไม่น่าจะใช่โบนะครับอ่ะเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมหลังจากออกจากทางช่องเจ็ดสีเนี่ยโบเมลดาจะมีผลงานอะไรให้เราได้ดูบ้างต่อจากนี้ลุ้นไปด้วยกันนะครับอ่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมผลงานของพวกเขานะครับที่หลังจากออกจากทางช่องเจ็ดสีเนี่ยมีผลงานให้เราได้เห็นกันบ้างแล้วนะก็ถือว่าเป็นกำลังใจนะครับผมให้กับนักแสดงทุกๆคนด้วยละกันเส้นทางของเราเราเป็นคนเลือกเองนะครับไม่มีใครจะมากำหนดเราได้ดีหรือไม่ดีนะครับผมมันขึ้นอยู่กับตัวเราใครจะไปทางไหนขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพวกเขานะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป